รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนไทยหัวใจเกษตรนะคะ เช้าวันศุกร์ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ บุ๊กกับมวยมาแล้ว
ค่ะ
ยามเช้าดูเรื่องราวข่าวสารด้านการเกษตรอย่างมีความสุข เพราะว่าเราสองคนและทีมงาน
อืม
Farm Channel นะคะนำเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมมากมายเลยค่ะ ในช่วงแรกนะคะ พาคุณผู้ชมไปติดตามอัปเดตประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจกันก่อน ติดตามได้ในช่วงของเกษตรรอบวันค่ะ
ค่ะ
นายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นประธานเปิดงาน Kick Off โครงการโมบายพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนเพื่อกระจายสินค้าอุปโภคบริโภคถึงมือผู้บริโภคอย่างทั่วถึงลดภาระค่าครองชีพและป้องกันการฉวยโอกาสขึ้นราคาในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า รวมทั้งลดการออกนอกบ้านตามนโยบายของรัฐบาลนายจุรินทร์กล่าวว่าโครงการพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนล็อตที่สิบซึ่งได้ดำเนินการมาแล้วเก้าล็อตโดยล็อตนี้กระทรวงพาณิชย์จัดในรูปแบบรถโมบายพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลในช่วงวิกฤตโควิดนี้โดยนำสินค้าและให้บริการสินค้าต่างๆในราคาถูกตระเวนจำหน่ายไปยังชุมชนต่างๆให้พี่น้องประชาชนที่จำเป็นต้องกักตัวอยู่ในชุมชนสามารถได้รับบริการอย่างทั่วถึงโดยได้จัดรถโมบายทั้งหมดเจ็ดร้อยสามสิบคันวิ่งกระจายไปทั่วกรุงเทพและปริมณฑลส่วนหนึ่งจะไปจอดที่สำนักงานเขตทั้งห้าสิบเขตทั่วกรุงเทพมหานครจอดประมาณครึ่งวันแล้วจะตระเวนไปตามจุดและชุมชนต่างๆโดยมีสินค้าราคาถูกประกอบด้วยสองส่วนคือสินค้าที่จำเป็นต่อการบริโภคหกชนิดและสินค้าอุปโภคบริโภคหกหมวดโดยภาพรวมสินค้าเพื่อการอุปโภคบริโภคลดราคาเฉลี่ยสูงสุด หกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะเริ่มดำเนินการออกให้บริการพี่น้องประชาชนในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย ชุมชนตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเป็นเวลา สามสิบ วันจนถึงวันที่ แปด มิถุนายนคาดว่าจะช่วยลดภาระค่าครองชีพให้กับพี่น้องประชาชนไม่ต่ำกว่า สองร้อยห้าสิบ ล้านบาท
โดยจะเข้าไปในชุมชนประมาณ สี่ถึงห้าร้อย ชุมชนด้วยกัน ที่จะเข้าไปจำหน่าย สินค้าราคาถูกที่ว่านี้ก็ประกอบด้วยสองส่วน ส่วนที่หนึ่งก็คือสินค้า ที่จำเป็นต่อการบริโภค หก ชนิดด้วยกัน กับส่วนที่สองก็คือสินค้า อุปโภคบริโภคอีกหกหมวด สำหรับสินค้าจำเป็นต่อ การดำรงชีพในชีวิตประจำวันหกชนิดก็จะประกอบด้วย ข้าวสารถุงนะครับ ซึ่งเป็นข้าวหอมมะลิตกกิโลละสามสิบบาทรายการที่สองก็คือไข่ไก่ เบอร์สามเบอร์สี่ รายการที่สามก็คือน้ำมันพืชรายการที่ สี่ก็คือน้ำตาล บะหมี่สำเร็จรูปซองละห้าบาทนะครับ ปลากระป๋องก็กระป๋องละสิบสองบาททั้งหมดหกรายการด้วยกัน
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากการติดตามผลกระทบจากสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งได้ส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตและการประกอบอาชีพของประชาชนทุกสาขาโดยเฉพาะในส่วนของการหาอาหารยังชีพในสภาวะที่ตลาดในเมืองและตลาดนัดหลายแห่งปิดตัวลงพบว่ามีชาวบ้านออกหาอาหารตามฤดูกาลเป็นจำนวนมากเช่นที่บริเวณป่าดงระแนงพื้นที่รอยต่อหลายตำบลของอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์พบว่ามีชาวบ้านในพื้นที่และต่างจังหวัดแห่เข้ามาหาเก็บไปเป็นอาหารจำนวนมากโดยเฉพาะเห็ดเผาะของป่าหายากเพราะมีปีละครั้งจึงทำให้ราคาแพงในศักกลทองขันชาวบ้านตูมตำบลบัวบานอำเภอยางตลาดกล่าวว่าในช่วงนี้จะพบว่าประชาชนออกหาอาหารตามธรรมชาติเช่นลงจับปลาตามแหล่งน้ำและเข้าป่าหาแหย่ไข่มดแดงเก็บเห็ดดอกกระเจียวและผักหวานป่าซึ่งเป็นอาหารตามฤดูกาลเพื่อนำมาประกอบอาหารในครัวเรือนทดแทนการเข้าไปหาซื้อตามท้องตลาดในเมืองและตลาดนัดซึ่งเสี่ยงต่อการติดเชื้อโควิด สิบเก้า นอกจากนี้ยังเป็นการลดรายจ่ายในครัวเรือนชดเชยการซื้ออาหารจากร้านค้าและบรรเทาความเดือดร้อนจากการขาดแคลนอาหารในช่วงนี้เป็นอย่างดีเห็ดเผาะถือเป็นของป่าหายากจะเกิดปีละครั้งและระยะสั้นๆหรือไม่เกินหนึ่งเดือนในช่วงเริ่มต้นฤดูฝนเท่านั้นสามารถปรุงเป็นอาหารได้หลายเมนูเช่นนึ่งแกงห่อหมกเป็นต้นอย่างไรก็ตามสำหรับปีนี้ที่เกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งตลาดหลายแห่งปิดและผู้คนไม่กล้าเข้าไปซื้อหาอาหารตามท้องตลาดจึงพบว่าพากันแห่เข้ามาเก็บเห็ดเผาะเป็นจำนวนมากทำให้เห็ดเผาะที่หายากอยู่แล้วหายากกว่าเดิมทำให้มีการซื้อขายกันในราคาที่สูงถึงกิโลกรัมละ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาท
อัปเดตข่าวสารด้านการเกษตรเรียบร้อยแล้วนะคะ ช่วงหน้าค่ะพาคุณผู้ชมไปติดตามนะการสร้างความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับการใช้แล้วก็แสดงเครื่องหมายรับรองมาตรฐานสินค้าเกษตรนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเจอกันพักกันสักครู่ค่ะ
ค่ะ